เมื่อเกสต้องมาเอาชีวิตรอดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในโลก Minecraft ที่บล็อกหินมันคือสิ่งมีค่ามากที่สุดในเกม เพราะถ้าเราทุบบล็อกหินมันจะแตกกลายเป็นของ OP ที่โคตรเทพ และเราจะต้องลงไปฆ่ามังกรใน The End ถึงจะจบคลิปได้ ไปให้กำลังใจเกสกันด้วยนะคะ ว่าจะจบเกมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้หรือไม่ ไปชมกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ProGresS 89 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะเกตก็มาอยู่กับทีมงานทั้งหมด ห้า คนรวมเกตด้วยนะคะ เราจะมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กันใน Minecraft Hardcore วันนี้พูดเลยว่า Hardcore จริงๆ ไม่ได้ Hardcore เพราะอะไร Hardcore เพราะความ lag ในการ drop ของ OP แบบรุนแรงมากๆเลยนะคะ แล้วพื้นฐานในการเล่น Minecraft อันดับแรกเลยก็คือ เราจะต้องไปตีไม้ เพื่อที่จะหาบล็อกไม้นั่นเองนะคะ มาทำโต๊ะ craft ไม่งั้นเนี่ยเราจะทำที่ขุดหินไม่ได้ เราจะใช้มือขุดหินนานมากกว่าจะได้ของ OP เพราะฉะนั้นเราต้องทำโต๊ะ craft ก่อนนะคะ ตอนนี้เกก็ฟาดทีมงานเล่นไปก่อนนะคะ <laughs> เพราะนางมาแย่งต้นไม้ต้นเดียวกับเกสนี่ไง แย่งเนี่ยแย่งดูสิแย่งเนี่ย เราก็ต้องขุดไม้กันอย่างต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็ขุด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 ให้ได้สักประมาณ สี่ห้า ก้อนก็พอค่ะ ไม่ต้องขุดเยอะ แล้วก็เริ่มปฏิบัติการแปรรูปไม้ค่ะ แปรรูป แล้วแปรรูปเสร็จปุ๊บก็ต้องเอามาทำเป็นโต๊ะ craft ค่ะ อ่า พอได้โต๊ะ craft แล้วปุ๊บ เกตก็เอามาทำเป็นแท่งเนาะ อ่า จัดเรียบร้อยค่ะ พอได้แท่งเสร็จปุ๊บ เราก็เอาแท่งมาทำเป็น pickaxe เลยค่ะ เรามีอุปกรณ์เอาไว้ขุดของเทพแล้ว นี่มีหินอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ เราก็ขุดเลย โป๊ะ เอ้า ทำไมมันไม่ drop เอ๊ะ ยังไงกันอะเอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ drop ของ เอ๊ะ หรือว่ามัน bug หรือว่ายังไง โอ้ เหมือนเกดเห็นอะไรมัน drop ออกมาจากตัว เฮ้ย ทำไมเกดมีรองเท้าเทพอยู่ในตัวกันนะ อ้าว นี่ไงคะ มัน drop แล้วจริงๆด้วยค่ะทุกคน มันก็จะค่อยๆ drop เกดคิดว่ามันอาจจะเป็นที่เลเวลของ pickaxe หรือเปล่า แต่เกดก็ไม่ไม่ไม่ชัวร์ เกดก็เลยให้ทีมงานอะลองขุดดูอีกทีนึงนะคะ เพราะเกดขุดแล้วมันไม่ได้ แต่พอทีมงานขุดปุ๊บ โอ้โห กองอะไรกันคะเนี่ย มันคือของ OP ทั้งนั้นเลย เกดก็เลยลองใช้ หินนะคะ มาทำเป็น pickaxe เพิ่มเติมนะคะ ลองว่ามันจะ drop ของดีไหม แล้วก็ลองขุดดูอ่ะ ขุดดูอ่ะ เอ๊ะ ก็ไม่ได้ เอ๊ะ หรือว่ามันยัง lag อยู่ โอ้โห ทุกคนมองไปทางซ้ายมือค่ะ มัน drop อะไรเยอะขนาดนั้น drop จนทุกคนเดินไม่ได้นะคะ แทบจะกระตุกแล้วดูเพชรกองนั้นสิ ของในตัวเกดคือแบบเรืองแสงไม่ไหวค่ะ เรืองแสงไม่ไหว เออ คือแบบอลังการมาก คือ full option แล้วตอนนี้นะคะ มีทั้งแอปเปิลทอง ทอง แล้วก็เพชรเต็มตัวไปหมดเลย แถมมีน้ำยา อี เอ็กซ์ พี อีก โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นคะเนี่ย ของมันเต็มตัวมาก จนต้องโยนทิ้ง มีแต่ของเทพๆเต็มตัว เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเกดไม่แน่ใจเลยว่ามันจะจบไวหรือเปล่า ต้องขอโทษด้วยในความกระตุกในครั้งนี้นะคะ แต่ว่ามันหนักมากจริงๆ ตอนนี้เนี่ยเกดก็เลยโยนนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้เลเวลสูงขึ้นบ้าง แล้วก็วิ่งหนีออกมาตรงอื่นทิ้งให้ทีมงานอยู่ตรงนั้น หันไปมองซิว่าทีมงานจะเป็นอย่างไร แล้วก็จุดพลุเรียก มากันหรือยัง มากันหรือยัง เดี๋ยวฉันจะทำแล้วฉันจะไปนรก แล้วทีมงานก็เตือนเกดขึ้นมาว่า พี่ พี่จะไปนรกทำไม ผมน่ะ drop แท่ง Blaze แล้ว แล้วก็ drop อีตัวดวงตา Ender แล้ว พี่จะไปนรกทำไมก่อน เกดก็แบบ มันต้องไปหรือเปล่า น้องก็บอกกับพี่เกดว่า ผมมีหนึ่งกองอ่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปนรกแล้วค่ะ เราหา The End อย่างเดียวเลย น้องบอกว่าน้องมีหนึ่งกองกันเลยทีเดียว แล้วก็โยนให้พี่เกดด้วยอีกหนึ่งกองนะคะ พี่เกดก็โอเค งั้นเราต้องหา The End แล้ว เพราะมันค่อนข้างที่จะหายากมากนะคะ The End นี่เกดได้มาแล้วอีกหนึ่งกองค่ะ เยอะมาก ไม่ต้องไปหา Blaze ไม่ต้องไปหา Enderman ไม่ต้องไปหาอะไรทั้งสิ้น นี่โยนเล่นกันเลยจ้า หลังจากที่เราโยนปุ๊บเนี่ย มันก็ชี้ไปทางป่านั้น ซึ่งป่านั้นเนี่ยมัน drop มัน drop ของอยู่ทำให้เรา lag เราก็เลยต้องอ้อมไปค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ตัดสินใจเดินอ้อม เดินอ้อมกัน แล้วก็มีน้องเนี่ยได้ปีกมาด้วย บินอลังการมากเลยนะคะ เดินทะลุป่ากันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็คุยกันแล้วว่า เออเอางี้ไหม เราจะไม่ขุดหินแล้ว เพราะว่าตอนนี้ของเราก็ full option เต็มตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มัน lag มากด้วย ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ขุดหินแล้วนะคะ เพราะว่ามัน full มาก ตอนนี้คือของเทพเต็มตัวไปหมดแล้ว ไม่ไหว ของเทพไม่ไหวแล้วทุกคน เกดก็เลยเดินทะลุป่าไปตามทางที่ Ender Eye นะคะ หรือว่าดวงตา Ender เนี่ยพานำทางเราไปนะคะ เกดก็เดินไปเรื่อยๆตรงอย่างเดียวจ้ะ เดินตรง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 ทะลุไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการแวะขุดไม้นิดนึง เพราะว่าตัดสินใจว่าจะสร้างเรือกันค่ะ อ่า มันอาจจะต้องมีผ่านแม่น้องแม่น้ำอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแม่น้ำอันกว้างใหญ่ ก็เลยต้องสร้างเรือกันบ้าง ก็เลยแวะจอดสร้างเรือกันนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องสร้างของครับ แต่ว่าในตัวไม่มีที่ว่างเลย ไม่ไหวแล้ว คือต้องโยนทิ้งกันไปบ้าง อ่า ตอนนี้เกก็สร้างเรือเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานทุกคนเนี่ยช่วยกันสร้างเรือคนละคัน มี แล้วก็มุ่งหน้าไปตามหาดีเอ็นกัน เออ เรือเต็มตัวของเต็มตัวจนแบบว่าโยนทิ้งกันโหสุดยอด แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเครื่องแต่งกายครบองค์นะ ทุกคนแต่งแบบแต่งเต็มนะ <laughs> ฟาดทีนี่คือตายทีเดียวตายนะ ก็ไม่รู้ว่ามังกรจะร้องไห้หรือเปล่า ตอนนี้มังกรแทบจะเสียใจแล้ว เกดก็เลยจะให้เอาเหล็กนะคะ มาสร้างเป็นถ้วยน้ำหรือว่าถังน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็เอาไปใช้ที่นรกที่ The End สิ เอาไปใช้ที่ The End นะคะ เอ่อ ไว้เทน้ำแล้วก็ยืนอยู่ในน้ำเพื่อหลบตัวอีตัว Enderman อ่ะ มันค่อนข้างน่ารำคาญมาก นี่เกดก็ได้ถังน้ำมาเรียบร้อยแล้ว ของเต็มเลยเราต้องโยนของทิ้งอีก แล้วก็ตักน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำนี้เนี่ยจะอยู่กับเราชั่วกาลนาน แล้วก็ตัดสินใจว่าจะนั่งเรือกันยาวไป ล่องเรือเนี่ยคิดว่าน่าจะง่ายกว่านะคะ อ่า ตอนนี้นะเกดก็คือล่องเรือตรงไปเรื่อยๆแล้ว ตามทางที่ Ender Eye หรือว่าดวงตา Ender บอกนะ ดวงตา Ender ชี้ไปทางขวาค่ะ ชี้ให้เข้าป่าไป ก็เลยอ่ะอ้อมน้ำเอาละกันนะ นี่มันชี้ไปทางนู้นนะคะ ก็เลยอ่ะอ้อมน้ำเอาละกันนะ จะได้เป็นการตัดสินใจว่าเราจะอยู่ในเรือกันอย่างเดียว แต่ปรากฏว่าทางตันจ้า ก็ต้องสละเรือสิคะ ตอนนี้ก็คือทิ้งเรือแล้ว แล้วก็เดินเอาเหมือนเดิม ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินค่ะ แถมตอนนี้นะ ทุกคนคือประเด็นคือขุด ขุดหินไม่ได้ ขุดดินได้ก็จริงแต่ขุดหินไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้เราแหลกแล้วก็กระตุกอย่างรุนแรงมากนะคะ ก็เลยแบบต้องเดินอย่างเดียว เดินกระโดด เดินกระโดด อ่า ตอนนี้ดวงตา Ender เกตยังพุ่งตรงไปทางนู้นอยู่ โอเค แล้วก็ไปติดอยู่บนต้นไม้เก็บต่อไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร เราไม่เสียดาย เพราะอะไร เรามีเยอะมาก <laughs> มีเยอะจริงๆ ตอนนี้ยังเหลืออยู่หกสิบอันเลยเพิ่งใช้ไปแค่สี่อันเท่านั้นเองนะคะ เกก็เดินต่อไปแล้วก็เจอน้ำอีกแล้ว แต่ว่าน้ำก็เป็นแค่แอ่งเล็กๆ ก็ไม่ต้องใช้เรืออีกนะคะ ก็มุ่งหน้าต่อไปข้างหน้า เดินตรงไปตามทางเพื่อจะไปตามล่าหาดีเอ็น แล้วก็ไปฆ่ามังกร ตอนนี้เกก็หิวแล้วนะคะ เพราะว่า เพื่อนน้องๆเดินกันช้ามาก ช้าจริง เออ แล้วก็แบบลองกินยา strength ด้วย มันทำให้เราแบบเออแข็งแรงขึ้นหรือหรือว่ายังไงเกก็ไม่แน่ใจ แล้วพอตกกลางคืน เกก็ยิงลองใช้ธนูอ่ะจะยิงหาอาหารกินค่ะ แต่ปรากฏว่ามันเป็นไฟพุ่งออกมา คิดดูมันเทพขนาดไหนมันคือ โอ พี มาก คือยิงไก่ปุ๊บไก่สุกเลยจ้า ไม่ต้องเอาไปเผา นี่มันคือไข่แบบไก่สุกแล้ว ก็เลยมาลองดาบดูว่า ถ้าใช้ดาบล่ะจะเป็นยังไง ฟันแกะนั่นก็ได้แบบเนื้อแกะแบบสุก เนื้อไก่สุกมาเลยคือทุกอย่าง โอ พี มาก คิดว่ามังกรร้องไห้แล้วนะ ตอนนี้คือมังกรจะแบบน้ำตาแบบหยดออกมาเป็นสายเลือดแล้วว่า ฟันผมแค่สองทีผมก็คงตุยแล้ว นี่หมูก็สุกเลยค่ะ ทุกอย่างคือสุกแล้วอิ่มอร่อยไม่ต้องเอาไปย่าง แต่มันจะ โอ พี ขนาดนั้นเนี่ย แล้วเกดเดินมาเรื่อยๆก็เจอกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็เลยตัดสินใจว่าจะหาเตียงนอนกัน เพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ เราก็ต้องหาเตียงเพื่อที่จะแบบว่านอนหลับพักผ่อนกันนิดนึง แล้วพอเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ เกดก็เลยเจอกับโกเลมตัวหนึ่งค่ะ เกดก็เลยลองใช้ดาบวิเศษของเกดฟันมันดู แต่ปรากฏว่ามันยังไม่ตายอ่ะ แต่ว่ามันติดไฟตายแทนนะ แสดงว่า damage ค่อนข้างแรง แต่ว่า มังกรก็น่าจะยากกว่านี้อยู่ อ่า ตอนนี้เนี่ยคือเกดเจอเตียงแล้วนะคะ เกดก็เลยเอาเตียงเนี่ยมานอนที่ห้องนี้ดีกว่า อ่า ก่อนนอนกินอะไรนิดนึง กินอะไรนิดก่อนอ่า แล้วก็ขอนอนก่อนนะคะ ง่วงแล้วดึกแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เดินหาตอนกลางคืนมันค่อนข้างที่จะอันตราย ฉะนั้นตอนนี้ขอนอนหลับก่อนละกันนะคะ อ่า เช้าแล้วเร็วมาก เช้าไวมาก อ่า อากาศสดใสแจ่มใสมากนะคะ ทีมงานทุกคนพร้อมที่จะออกไปตามล่า อ่า ต่อ เกก็เคลี้ยงต่อเลยค่ะ เคลี้ยงชึบ เอ้า ไปไหนแล้ว เคลี้ยงชึบ เอ้า ไปไหนแล้ว เอ้า เคลี้ยงชึบ อ๋อ อยู่ทางนู้น โอเค งั้นเราก็วิ่งตรงไปทางนู้นต่อเลยค่ะ พื้นที่โล่งนะคะ ไปสบาย ไปสบายอยู่ วิ่งตรงต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอุปสรรคใดๆนะคะ เพราะว่าอาวุธของเราก็ค่อนข้างที่จะเทพมาก ไม่ใช่ค่อนข้าง คือเทพมาก เทพจริงๆนะคะ ก็ วิ่งออกมานิด เอ้ย ในนั้นมีใคร มีอะไรอยู่ โอ๊ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ เกใช้ดาบฟันชาวบ้าน ขอโทษค่ะ ให้อภัยกันด้วย กระเด็นไปไกลมากเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็วิ่งตรงไปตามทางอย่างต่อเนื่อง เอ๊ะ มีอะไรอ่ะ อุ้ยแมงมุม ขอลองซิ โอ้โห ทีเดียวตายค่ะทุกคน ทีเดียวตายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งตรงไปตามทางก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ตอนนี้คือมันผ่านมาแบบค่อนข้างที่จะสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะแบบเป็นเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่แบบมันจะ basic จนเกินไปอะไรเงี้ย เกมมีความรู้สึกว่ามัน basic จนเกินไป อ่า ดวงตาเกตก็เหลือบไปเห็น หินที่อยู่ข้างหน้า เอ๊ะ ก็อยากจะลองดูว่า ถ้าเราขุดหินเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ เราไม่ได้ขุดมาตั้งแต่ต้นคลิปเลย เอ๊ะ ลองขุดดูดีกว่านะ เกตก็เดินมาขุดทุกคน แล้วความชิบหายมันก็เกิดขึ้นทุกคน หลังจากนั้นอะตัวเกต drop ตัวเกต drop แบบ drop ของไม่หยุดเลยอะ drop ของ OP ไม่หยุดอะนี่คือขุดไปแค่สองบล็อกอะแล้วทีมงานก็คือกระตุกหนักมากทุกคนแบบพี่เกตหนูไม่ไหวแล้วหนูขอยืนหันหลังให้พี่ละกัน หนูยืนมองพี่ไม่ได้แล้วพี่พี่พี่จะ drop อะไรของอะไรมากมายขนาดนั้น คือเกตเดินไปไหนอะมัน drop ตามตัวเกตอะทุกคนดู มันออกมันไหลมันไหลมันไหลเหมือนเกตครี่แตกอะทุกคน มันครี่แตกนะ หรือแบบฉี่อะไรอย่างเงี้ยเออดูดิมันมาตามทางไม่ว่าจะเดินไปไหนมันก็มันก็ drop ออกมาคือถ้าถ้ามองในมุมดีๆมันก็เอ้ย drop แต่ของดีๆของเทพๆแล้วก็แบบทีมงานวิ่งไล่เก็บได้แต่นี้คือมัน lag ทีมงานทุกคนเมินพี่เกตไปหมดเลย คือทุกคนไม่สนใจพี่เกตหนูขอไม่ยุ่งกับพี่เกตนะพี่เกตจะ drop อะไรขนาดนั้นเหมือนแบบขี้ออกมาแล้วแบบขี้ไม่สุดยังไม่สุดสักทีเนี่ยทุกคนดูดูความที่แบบเดินปุ๊บ drop เดินปุ๊บ drop เดินปุ๊บ drop แล้วมันก็จะไม่กระตุกได้ยังไงล่ะคะเพราะแต่ละอย่างที่มัน drop คือแบบของเทพๆทั้งนั้นเลยทุกคนเออไม่หยุดสักทีฮึดฮึดดูดิโอ้โหทั้งเพชรทั้งทองทั้งของ enchant อุ้ย Ender Eye แอปเปิลทอง คือทุกอย่างแบบ มันจะฟูเกินไปแล้ว นี่ นี่มีน้องเดินตามด้วย อ่า ตอนนี้คือหมดแล้วนะคะ หยุดแล้วในที่สุดชีวิตพี่เกดก็เป็นไทยแล้ว ทุกอย่างคือหยุด drop สักที จบแล้วพี่เกดไม่น่าซ่าเลย <laughs> พอจบจากตรงนั้นเนี่ยพี่เกดก็ปาดวงตา Ender อีกรอบนึง มันบอกให้เราไปทางนั้นนะคะ เราก็วิ่งตามไปต่อค่ะ เดินตรงต่อไป ฆ่าหมูเล่น ฆ่าไก่เล่น ฆ่าวัวเล่นไปเรื่อยๆ พลางๆ แก้เบื่อนะคะ แล้วก็เดินตรงกันไปทางนั้นเลย เพราะว่าเกดว่ามันต้องไกลแน่ๆเลย เราเน้นเดินอย่างเดียวดีกว่า พอกลางคืนก็เอาเตียงวางแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ย เออ เน้นแบบนั้น เดินอย่างเดียววิ่งวิ่งวิ่ง จะไม่ขุดอะไรแล้ว จะไม่ซ่าแล้ว ขอโทษด้วยนะคะที่ซ่า <laughs> กระตุกหนักมากเลยทุกคน ตอนนี้เรามุ่งตรงอย่างเดียวนะคะ เรามีหน้าที่มุ่งตรงวิ่งค่ะ วิ่ง วิ่งต่อไป วิ่งอย่าหยุด วิ่งอย่าหยุด วิ่งอย่าหยุดนะคะ มุ่งหา ดี เอ็น ให้เจอนะคะ อ่า อันนี้มันให้เราตรงต่อเนื่อง ตรงอย่างต่อเนื่อง คือเก๊ก็ ก็ไม่สนใจอะไรแล้ว แล้วก็ลองปาดูอีกทีนึงนะคะ อ่า มันยังให้เราไปต่อ คือการหา ดี เอ็น มันไกลมากเลยจริงๆนะทุกคน มัน มันไกลจริง แล้วก็ปาต่อ ลองปาดูฟืด อ่า ยังไปต่อ ยังไปต่อ ยังไม่หยุดยั้ง คลิปนี้เนี่ยเราจะวิ่งอย่างเดียว เพราะว่าเราขุดหินไม่ได้แล้ว ภารกิจหลักจริงๆการเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในครั้งนี้คือการหา หาหินและได้ของ โอ พี แต่ว่าเรา เรา เราคงทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะมัน drop ดีเหลือเกิน และในที่สุดเราก็มาเจอแล้วค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เจอประตู ดี เอ็น นะจ๊ะ เราเจอแต่ข้างใต้ ซึ่งมันชี้ให้เรามาทางนี้ เราก็ต้องเดินตามหา ใช้เวลาการหาอยู่ในเนี้ย ประมาณแบบ สิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบนาทีได้ คือหานานมาก มันใหญ่มากเลยอ่ะ ในเนี้ยนะคะ แล้วก็ขุดหินไม่ได้ด้วยนะทุกคนอย่าลืมว่าเราไม่สามารถขุดหินเพื่อจะแบบทะลุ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 ตามทางไปได้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแหลก แล้วมันก็จะ drop อะไรก็ไม่รู้ออกมาแบบทำให้เราแบบเดินไม่ได้เลย เราต้องเดินอย่างเดียวใช้เท้าในการเดินหาอย่างเดียวเลย เพราะเราขุดไม่ได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็คือพังประตูแล้วหนึ่ง เพื่อมองหาแล้วหนึ่งก็ไม่เจอแล้วหนึ่ง ก็คือแบบเดินหาไปทั่วมาก คือแบบบอกกับทีมงานทุกคนว่าเราควรแยกย้าย ถ้าเราไม่แยกย้ายเนี่ย เราก็จะแบบวนกันอยู่ที่เดิมแบบนั้นนะคะ ซึ่งเกดก็พยายามหาจนสุดความสามารถแล้วก็ไม่เจอ แล้วในที่สุดก็มีเสียงสวรรค์หนึ่งดังขึ้นค่ะ ก็คือทีมงานเกดคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าพีพีนั่นเอง ก็ตะโกนบอกกับเกดว่า พี่เกดพี่เกดหนูเจอแล้วค่ะ พี่เกดก็วิ่งจูดเลยจ้า วิ่งจูด วิ่งจูดเลยจ้า รออะไร อ้าว เจอ เจอ creeper ก่อน เจอ creeper ซะก่อน อ่า ได้ทดลองดาบอีกแล้ว ฟาดทีเดียวคือตุยนะ ฟาดทีเดียวคือตุยนะ creeper น่ะ เออ เอ๊ะ ก่อนที่จะไปหาพีพีเราเจอกรงอะไรก็ไม่รู้นะคะ เอ๊ะ มันขัง creeper เอาไว้อะ เฮ้ย น่ารักดี โอ้ เก๋มาก ตอนนี้ก็คือหาพีพีไม่เจอแล้วหนึ่ง หา อ่า เจอแล้ว น้องเรียกแล้ว วิ่งตามเจอน้องแล้ว วิ่งไปตามหาน้องก่อนนะคะ ตอนนี้ คือเราหลงทางกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่ใช่อะไรนะ คือน้องหาเจอแล้ว แต่ว่าตัวเรานั่นแหละ หาน้องไม่เจอ หาน้องทีมงานของเราเองไม่เจอ น้องอยู่ไหนก่อน ทุกคนอยู่กันครบ ยกเว้นพีพีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กันครบจริงๆ ยกเว้นพีพี พีพีเขาอยู่ตรงประตู ประตูนรกอยู่คนเดียว คนอื่นคือแบบ อยู่ไหน พีพีอยู่ไหน พีพีอยู่ไหนก่อน อย่าทิ้งไป อยู่ไหน คือแยกย้ายกันไปแบบไกลมาก อยู่ไหนวะ หามองซ้าย มองขวา มองซ้าย มองขวา อุ๊ย หรือว่าอยู่ทางนี้ เอ๊ะ หรือว่าอยู่ทางนั้น คือไม่เจอไงทุกคน ยังกับเขาวงกตอะทุกคน แล้วมันก็มืดไง พอมันมืดแล้วหาไม่เจอก็แบบ ก็จะน่ากลัวนิดนึง เอ๊ะ อยู่ไหนนะ นี่ไม่ได้หา ดี เอ็น นะคะ หา หาทีมงาน วิ่งไล่ตามหาทีมงาน คือทีมงานทุกคนอยู่ครบหมดแล้วนะคะ เราทั้งสี่คนครบ แต่ว่าพีพีหายไป อยู่ไหนวะ เอ๊ะ พีพีอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหน แล้วก็มีเสียงสวรรค์ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ จากน้อง น้องตะโกนบอกว่า ผมเจอพีพีแล้ว ในที่สุดเราก็เจอพีพีแล้วนะคะทุกคน วิ่งตามพีพีไปเลยจ้า น้องก็บอกว่าหนูรออยู่ที่ประตูดีเอ็นประมาณสามสิบชาติเศษแล้วค่ะพี่เกต อะไรพี่เกตจะไปหาหนูไม่เจอขนาดนี้ ในที่สุดเราก็เจอประตูแล้ว อ่า เกตก็เลยจะเป็นคนเปิดประตูนี้เอง เพราะว่าเรามีดวงตาเอนเดอร์ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เกตก็เลยขอวางค่ะ ขอวาง ขอเป็นคนเปิดประตูนี้ โป๊ะ โป๊ะเอาวางไม่ติด เอาวางไม่ติด อ่ะติดแล้ว เออ ประตูเปิดแล้วค่ะ เราจะไปปราบมังกรกัน ไปแล้ว ตอนนี้เนี่ย เกตก็โผล่ขึ้นมาแบบอยู่กลางเลย กลางเมือง กลางแบบอวกาศ คือถ้าเกิดว่าผลักกันนิดเดียวคือร่วงตายนะ ดีว่าที่มีทีมงานเกตคนหนึ่งนะคะ เขาเก็บบล็อกเอาไว้ เออ เราก็จะแบบว่าต่อทางได้ แล้วคิดดูนะ ทางเดินคือแบบต้องรวยขนาดไหน ใช้ emerald block emerald ต่อทางในการเดิน เพื่อจะไปปราบมังกร เออ ต้องรวยขนาดไหน นั่นไง เราเจอแล้วเหยื่อของเรา เราเจอเหยื่อของเราแล้ว มันบินฉวัดเฉวียนของอยู่ตรงนั้น เก๊ก็ถือถังน้ำเพื่อที่จะไปวางไว้ตรงกลาง เพราะตอนนี้สิ่งที่เก๊กลัวมากที่สุดคือ Enderman มันมองหน้าเก๊แล้วแบบโอ้โห ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆ อ่ะทุกคนคอยดูนะคะ เราจะใช้วิธีการธนูเทพของเรายิง แป๊บเดียวทุกคน คือมันตุยเร็วมาก เนี่ยดูเลือดมัน คือลดไวมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึง โอ พี ขนาดนั้นนะคะ ดอกสุดท้ายที่ยิงเข้าไป ดังโจ๊ะโจ๊ะโป๊ะ แล้วดอกสุดท้ายของพี่เกตเออ แล้วมันก็ขึ้นว่า ProGresS แปดสิบเก้า ได้ทำความก้าวหน้า เกตเป็นคนฆ่ามันทุกคน นี่มันลอยขึ้นไปแล้ว ตายไปซะ เออ ระเบิดเลย ตุยเย่ <laughs> ยังไงนะคะ วันนี้พี่เกตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้พี่เกตทำคลิปแนวนี้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไหนอะไร อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะคะ ยังไงวันนี้พี่เกตขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายนะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ